อะไร อุ้ย Secret Secret
Secret Secret เหรอ
Secret
Elsa and the Spirits
ใช่เป็น Secret
Oh my
โอ้ย Secret เขากำลังไอ้นี่ไง Into the Unknown นี่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ Elsa and the Spirits
โอ้โหแล้วอันไหนที่จะหายไปล่ะ
ไปเราจะมาแกะกันแล้วนะคะ
Disney Frozen นะคะ น่ารักมาก กล่องสวยมาก ขอเป็นคนแกะได้ไหม
หนูว่าเอลซ่าตอนเด็กอะสวยสุดแล้ว น่ารักสุดแล้ว
หมายถึงว่าอันเนี้ยนะผม
อันเนี้ย
นี่อุ๊ยมันต้องยังไงนะ
อู
แกะอย่างนี้
้
เออ เสียบลงไป เสียบลงไป โอ้ นี่เหมือนจุ่มที่ร้านเลย
เชิญค่ะ
ให้แม่จุ่มคนแรกนะ
แม่จุ
จุ่มแรกแม่ขอเป็นโอลาฟเลยแล้วกันนะ
อันดับหนึ่งที่แม่อยากได้คืออะไรบอกก่อนอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเหรอ อันดับหนึ่ง
ไหนบอกอยากได้โอลาฟ
ก็อยากได้โอลาฟอยากได้โอลาฟ
อันดับสอง
แล้วก็ตัวเนี้ยตัวเด่นเนี่ยเอลซ่าตัวเนี้ยต้องได้
โอลาฟเอลซ่าแล้วที่แม่อยากได้
ที่ไม่อยากได้คือเอลซ่าที่นั่งบัลลังก์อันเนี้ย
มาคนละจุ่มก่อนใครดวงดีให้แม่จุ่มก่อน
ให้แม่จุ่มก่อนอันนี้
อ่ะจิ๋วจุ่ม ดูที่ใครได้โอลาฟ
อันนี้เอลซ่าเหรอ อันนี้มันอันนา
อ้าวดูผิด
ควีนอาน่า
ที่ไม่อยากได้คืออนนา
ที่อยู่บนบัลลังก์อ่ะมันเป็นเก้าอี้ไม่สวย
อ่ะจิ๋วจุ่มแล้วดูหนูดวงดีอีกไหม
เดี๋ยวต้องไปเอาไอ้นี่มาป้าเดี๋ยวมัน
ใช้มีดได้ไหม
ใช้มีดได้ไหมหรอ
ไม่หรือว่ากล่องนี้ไม่ได้
เอ้าหนูไม่เคยลังเลเลยนะจิ๋ว
อ๋อโอเคกล่องนี้ก็ได้ก็ได้
เดี๋ยวเอาการ์ดแป๊บนึงได้ไหมรอแป๊บนึงหรือเอามีด
ไม่รู้อะมีกันแม่เราไม่ค่อยมีนี่เลยอะ
อะไร
ยกบล็อกอะเรามาทำนี่มาชั่งน้ำหนักอ๋อแต่ไอตัวนี้มันน้ำหนักเท่ากันหมดเนาะใช่ไหม
อ๋อใช่มันเป็น snow globe มันเหมือนกันหมด
เอากี่ปลาเลือกตัวไหนลืมละ
เอาไม่แน่นะ ข้างใน snow globe มันก็น้ำหนักไม่เท่ากันสิคะบ้านเล็กอันใหญ่มีพ็อปเยอะพ็อปน้อย
หนูถือได้เท่ามา
เนี่ยอันนี้เบากว่าอะลอง
ว่าจุ่มไปแล้วเนี่ย อ่ะเลือกกันใหญ่เลยเท่ากันไหมสรุป
เออเดี๋ยว
อันนี้หนักกว่าเยอะเลย
น้ำหนักอยู่ไหนตาชั่งไหนบ้านเรามีมั้ยตาชั่ง
มี
เดี๋ยวหยิบให้ทำแม่หยิบ
เออไหนๆยกกองแล้วทำน้ำหนักกันวัด อันนี้หนักกว่าจริงๆหนักกว่าเยอะด้วยแบบเห็น difference เลย
นี่แล้วตอนที่ Holly Space ออกนะมีคนบอกมาว่าตัวนี้หนักเท่านั้นตัวนั้นหนักเท่านี้อะไรเงี้ยแล้วเวลาเราไปจุ่มที่ร้านเราจะ
หนูว่าเขาไม่นะถ้าที่ร้านเห็นเราชั่งอ่ะแล้วเขาน่าจะไล่ออกจากร้านอ่ะ
พกกิโลไป
อุ้ยแต่มันจะเป็นการขี้โกงหรือเปล่าเวลาปล่อยน้ำหนักให้คนที่เขาจะไปจุ่มอ่ะ
ศูนย์ยัง
ไม่เป็นไรอันนี้ไม่มี
ไม่มีใครพกกิโลไปที่ร้านหรอก
ไม่อันนี้ไม่มีใครจุ่มแล้วมันหมดแล้วป้าป้อนซื้อมาหมดแล้ว
จริงเหรอ 2.38
อ่ะของป้า
อะจด
ไม่เจอหรอกขี้เกียจ 2.40
เฮ้ยต่างเยอะเหมือนกันนะ
ต่างกันแค่จุด02
เอ้า
2.39 โอ้โหแทบไม่ต่างนี่38 39 40 ต่างกันจี๊ดเดียว
อ่ะดู 38 ก่อน ดูของแม่ก่อนนะ
อุ๊ยเขามีอันนี้มาด้วยโฟมให้เพื่อที่ว่าแบบกันกระแทก
ต้องตัดออกมา
แม่ทำท่านั้นแหละมัน
อ๋อเขาทำอย่างนี้เลย
โอ้ยดู
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยการ์ดดูการ์ดก่อนเลย
หนูดูให้
อย่าสิ แม่ไม่มีทางดวงดีหรอก แม่ไม่เคยดวงดี
โอ้ my
โอ้ตกใจ
ตกมันตก
คิดทำไม
โอลาฟ
Oh my god
เฮ้ยเหลือเชื่อ
เฮ้ยแม่ถ้าแม่ไปจุ่มที่ร้านแม่ก็จะได้โอลาฟนะเพราะแรกแม่แบบหยิบมาอันนี้
เฮ้ยแบบนี้ไม่น่าซื้อยกกล่องเลยอ่ะ
แต่หนูว่าโอลาฟแต่หนูว่าโอลาฟเป็นตัวที่น่าเกลียดที่สุดแล้วขอโทษนะตามมันดำๆโบๆอย่างเงี้ย
ก็โอลาฟเขาตาอย่างนี้แหละ
ไม่ ไม่น่า ไม่น่าซื้อยกกล่องเลยพาแม่ไปจุ่มดีกว่าแม่ดวงดี
พาแม่ไปจุ่มแม่อยากได้โอลาฟเท่านั้นอุ้ย
อ๋อมันเป็น autumn แบบมีใบอันนี้โอ้ยน่ารักจังเลย
ใช่ใช่ มันจะแตกไหมเนี่ย มันเป็นใบไม้เปลี่ยนสีเมื่อกี้แม่เปิดมันลื่นเกือบตกเดี๋ยวตกกระจายหมดเลยอะ
อืมอ๋อมีตัวนี้ด้วยที่มันเป็นตัวที่ไฟไฟของเอลซ่าค่ะ
ที่กรี๊ดอะเพราะมันจะ ไหน
ไฟคืออะไร
อ๋อไอตัวเล็กๆใช่ป่ะ น่ารักมากเลยโอ้ชอบในการดเป็นยังไง
เอาการ์ดการ์ดนะ
นี่
แล้วทำไมแม่ถึงดวงดีแม่ไม่เคยดวงดีมาเลย
เออเพราะว่าวันนี้วันเกิด
ไม่ใช่ การ์ดให้แก่นี้
อ๋อไม่มีต้องไม่เอาข้างบนไม่เอามีดแต่ว่ามัน
อ๋อเออ
ระวังมือแล้วก็มันจะขาดอย่าให้ขาดน่ารักจังเลยนี่มันเป็นแบบออทัมอ่ะใบไม้เปลี่ยนสี เออวันนี้วันเกิดไงอะไรจุ่มดวงดี
เออแม่เมื่อกี้แม่อธิษฐานขอให้ดวงดีหรือเปล่าคะ
อืม
เปล่าแม่อธิษฐานไม่บอกเพราะว่าถ้าบอกแล้วเดี๋ยวไม่เป็นความจริง
ถ้าบอกจะไม่เป็นความจริง
เดี๋ยวเอาอันอื่นมาลองวัดดูสิว่าน้ำหนักเท่ากันไหม โอลาฟเมื่อกี้หนักเท่าไหร่นะลืมละ
39
แต่แปลว่ามัน
2.38 38 39 40
ไอต่างกัน.01อะไรพวกนี้มันช่างด้วยมือไม่รู้
ไม่รู้หรอก เนี่ยอันนี้ก็ 2.36 อันนี้ 2.38 เท่ากับไอโอลาฟเลย อันนี้ 2.39 โอ้โหเท่ากันหมดเลยไม่รู้เลยอ่ะ
บางทีมันอาจจะเป็นน้ำหนักกาวน้ำหนักกล่องอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
ใช่แม่เกาะอันนี้ของปาใช่ไหมแม่แกะให้นะ
อืม
หนูได้อะไร ตัวไหนสวยสุด
ตัวหนูอยากได้อะไรบอกก่อนจิ๋ว
เอลซ่า
เอลซ่า เดี๋ยวกล่องยักษ์เดี๋ยวลูกแตกเดี๋ยวลูกแตกให้แม่แกให้แม่แก
เออระวังนะเพราะว่าลูกเมื่อกี้มันเกือบไหลลงมาเมื่อกี้ เห็นปะ
Please don't I can't.
มานี่
เออได้ตัวไม่ดี บอกให้เลยตัวไม่ดี
อันนา เอ้ยแต่ตัวจริงอาจจะสวยก็ได้นะ เฮ้ยน่ารัก
น่ารักมาก
อันนาที่แม่ไม่อยากได้ที่แม่บอกว่าเขาอยู่บนบัลลังก์อ่ะเฮ้ยแต่ว่า
ฟรีนะน่ะ อันนี้มันเป็นตอนน่ารักอันนี้มันเป็นตอนที่อาณาเขาไอ้นี่แล้วแบบ
เออ หน้าตาน่ารัก
อ่ะตั้งสิตั้งอ่ะมาตั้งเรียงไว้ตรงนี้
อาตั้งเฮ้ยหน้าตาน่ารัก
น่ารักจังเลย
หน้าตาน่ารักหน้าตาน่ารัก
เราเปิดกล่องของป๊า
นี่ไงแกะอยู่
เพราะว่าหนูว่าป๊าสลับกับหนูบังเอิญสลับ
ใช่เหรอเพราะว่ากี้มันเลื่อนไปเลื่อนมาใช่ป่ะ
ใช่ เมื่อกี้หนูบอกแล้วว่าของหนูมันหนักกว่านิดนึงนิดนึงดูซิว่าอันนี้เป็นดวงหนู
หุยแต่ว่ามันหน้าตาน่ารักนะ ถึงแม้
secret ได้ secret ไหมได้ secret ไหม
ตัวอะไรตัวอะไร
นี่ไง
วิซ้
อันนาเหมือนกันแต่เป็นอันนากอดโอลาฟอันนี้น่ารัก
อันนากอด
อันนี้น่ารักไม่ซ้ำมันไม่มีซ้ำสิป้ามันเป็นยกบล็อกมันจะซ้ำได้ยังไงเดี๋ยวเถอะ
ำอ่ะก็เป็นแอนนาเหมือนกัน
ไม่มันเป็นคนละแอนมันเป็นแอนนาตอนเด็กใช่ป่ะอันนี้แอนนาตอนเด็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนเด็กเออ
นี่อันนี้คือ Destiny ของหนูแรก
อะไรอ่ะ เออน่ารักน่า น่ารักอันนาตอนเด็กน่ารักมาก
เป็นหลับตาแล้วก็กอดแล้วแบบว่ามีใบไม้ด้วยอ่ะ
กอดโอลาฟ เป็นอะไรอ่ะใบไม้เขียวเหรอ
ใบไม้เขีย
อุ้ยน่ารักแต่ละอันไม่เหมือนกันนะอันนี้เป็นใบไม้ส้มใช่ป่ะ
ว นี่เป็น glitter
เป็น glitter เฉยๆแล้วอันนี้เป็นใบไม้เขียว
glitter glitter
อุ้ยน่ารักทุกอันกรีดวีดบึมอ่ะอันนี้แกะมันทุกอันไปเลยละกันไม่เป็นไร อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ มันอันแพงไหมเนี่ยอะไร อุ้ย secret secret
Secret Secret เหรอ
secret
Elsa and the Spirits
ใช่เป็น secret เพราะว่าถ้าเกิดเอลซ่าธรรมดา
แต่ทำไมไม่มีคำว่า secret หรืออะไรเลยอะ
ไม่ถ้าเอลซ่าธรรมดาเขาจะทำท่านี้ ใช่ป่ะ อันนี้ไม่ใช่
Oh my
โอ้ย secret เขากำลังไอ้นี่ไง Into the Unknown นี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ Elsa and the Spirits
โอ้โหแล้วอันไหนที่จะหายไปล่ะ
<gasps>
แย่ละ
ก็เอลซ่าตัวนี้ไงตัว
เอลซ่าเด็กเหรอ
หนูว่าไม่น่าใช่
อุ้ย ถ้าเกิดเอลซ่านี้หายไม่ยอมนะตัวนี้สวย
หนูว่าตัวนี้สวยกว่า
อ้าว
เหรอตัวนี้สวยกว่าเหรอ
จริงเนี่ยมันแบบอย่างนี้แล้วมันเป็นน้ำแข็งน้ำแข็งอะ
โอ้แต่สวยมากสวยมากมันเป็นแบบน้ำแข็งข้างล่างอะ
แล้วมันเป็นเหมือนแบบ
เฮ้ยขายต่อตัว secret จะแพงมาก
เอ้ยเธอไม่ได้ให้เราเหรอทำไมเธอจะไปขายต่อ
หนูก็ขยับไปขยับมาอะไรที่แตกเลย
โอ้ยนี่ secret อ๋อเก็บของแม่ดูด้วยแม่ยังไม่ได้
อ่า
ไหนแม่
ดูเลย
ไหนแม่บอกไม่มีทางได้ secret ไง
นั่นน่ะดี
มันไม่หาย
ไหนอะไร
อะไรนะ
อ๋ออันนี้เป็นใครอ่ะ
เอลซ่าตอนเด็กไงที่แม่บอกถ้าหายไม่ยอมนะ
อ๋อเอลซ่าตอนเด็กไม่ใช่แม่หมายถึงตัวนี้
ไม่ใช่อ๋อ
อ้าว
ตัวนี้
อ่ะตัวนี้หนูชอบที่สุดแล้ว
ตัวไหนเอลซ่าตอนเด็กอะเหรอ
เอลซ่าตอนเด็กอะ
วิน่ารักจริงน่ารักจริงน่ารักจริง
ที่เขาไปเนี่ย อันนี้เล่นกับอาณาเนี่ยดูดิหุยนี่หนูขอได้ไหมแม่
ฮะ
<laughs> ไหนตั้งสิตั้งก่อนตั้งก่อน
ทำไมอะ ถ้าหนูอยากเอาไปตั้งที่ห้องก็ได้แม่ให้ตัวนึง
น่ารักมาก มาก
อันนี้หมดแล้วเหรอ1 2 3 4 5 ตอนเนี้ยมันลุ้นกันว่าเราจะได้เอลซ่าตอนโตที่เป็นตัวใหญ่ของหน้ากล่องอ่ะตัวหน้ากล่องอ่ะ <coughs> หรื
แปลว่าขาด อาณา อาณาตอนนี้ก็ยังไม่มีอาณาเด็ก
ออันนาเด็กแต่ถ้าให้เลือกแม่อันนี้ไงอันนาเด็กอันนี้ก็เฉยๆอ่ะ
ถ้าเป็นกล่องสุ่มอื่นอะ
มันเขียนเหรอ
การ์ดที่เป็น secret มันจะเป็นสีการ์ดสีไม่เหมือนอันอื่นไม่ก็แบบ
ลุ้นมากเลยอ่ะเราอยากได้ตัวนี้ตัวหน้ากล่องอ่ะ
อันนะ อันนี้ดวงแม่ล้วนๆนะคะ
ดวงป้าสิป้าไปจุ่มมาไอ้ป้าไปยกหม้อ
แต่บางทีมันรู้อยู่แล้ว
1 2 3อะไรอ่ะ
แอนนา
ก็คือได้ครบทุกตัว
ยกเว้นหน้าก่อน
ยกเว้นตัวนี้ งั้นเดี๋ยวคราวหน้าขอไปจุ่มตัวนี้อีกตัวนึงนะ
โหเป็นอยู่ไม่มีทางได้แล้วแกมันต้องไปหาซื้อเอง
น่ารักมากน่ารักมาก
เฮ้ยเออน่ารักว่ะ เนาะ
อ๋อเป็นต้นที่เขาแปะอันเนี้ยน่ารักจังเลยแปะอันเนี้ย
แปะอะไร อ๋อ
ตายอ่ะ
มนุษย์หิมะ แล้วไอ้ตัว glitter เขาอะไอเนี่ยมันเป็นรูปหิมะด้วยพี่เห็นปะ
ใช่นี่ก็เป็น
เอ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเทียบก่อนว่าตัวนี้กับตัวนี้ตัวไหนสวยกว่ากัน
เพราะว่าตัว secret ไม่สวยอะ
อ้าวป้าทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
ไปหาแรกมา
เฮ้ย ไม่ตัว secret ไม่สวยได้ยังไงแต่เราอ่ะเคยเราดูมาหลายไอ้นี่แล้วนะพวกที่เป็นกล่องสุ่มเนี่ยตัวที่เป็น secret มันชอบยกเว้น Molly Space อะตัว secret จะสวย
ไม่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 
บางทีมันไม่สวยอย่างไอ้พวงกุญแจ Power Puff อะ
ไอ ชาร์ก บีอ่ะของเจมินายก็สวย
แล้วแต่มั้งแต่อย่างแบบไอ้พวงกุญแจ Power Puff Girl อะ ตัว secret มันจะเป็นเหมือนผึ้งอะ
น่าวิราชินีแดงหูไทยเชนนเปิดแล้วทำหน้าอย่างนี้เลยนะ
เกลียดมาก ไม่แต่ว่ามันสวยสู้อันอื่นไม่ได้
อ่า
เฮ้ย
ขอบคุณมากชอบมาก
ยากไหมการได้ secret อันเนี้ยยากไหม
ใช่เพราะว่าเขาจะเขียนไว้เลยว่าหนึ่ง ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นยกบล็อกมันก็คือได้1ใน6ใช่ป่ะ1โอกาส1ใน6ที่จะได้แต่ Secret เนี่ย1ใน96ที่จะได้นะสวยมากเล
โอ้โห อันไหนสวยสุดคะ
ย อันไหนสวยสุดหนูชอบอันไหนมากที่สุด
ทำมัน
ชอบอันนี้เหรอไหนไหนไหนแม่ขอดูเดี๋ยวให้ป๊าดูก่อน น่ารักมากเลยอ่ะนี่น่ารักสุดเลยอ่ะอันนี้น่ารักมากแล้วเขาหลับตาใช่ป่ะ
ใช่หนูชอบมันเลย
แล้วก็แบบเฮ้ยอันนี้น่ารักหนูอยากเอาไปตั้งห้องหนูไหมล่ะแม่ให้อันนึงก็ได้
ไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่เป็นไรวันเกิดแม่
ไม่เป็นไรก็
ให้ได้ถ้าห
ให้ได้ถ้าหนูอยากได้แม่แบ่งให้มันมีเยอะ
นูอยากได้อะไรในชีวิตแม่ก็ได้จะเอาชีวิตแม่ก็ได้
แม่ให้ทุกอย่างอยู่แล้ว
รีเวอร์แล้ว
อ่ะไม่เวอร์
อันนี้น่ารักอ่ะหนูเพิ่งรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือตัวที่เอลซ่าเลี้ยงแล้วโตมาแล้วเป็นไอ้
มนุษย์หิมะที่มัน
หน้าแข็งๆน่ากลัวน่ากลัวตัวใหญ่ๆ มันมาจากอันนี้
ตอน
หรือเปล่า
แล้วในเรื่องมีตัวใหญ่ด้วยเหรอ
เด็กๆอ่ะ ม
ในเรื่องมีตัวใหญ่ที่เขาไล่อานากับ
ี ที่ไล่ตอน
ชื่ออะไรนะ
ไล่กับ
ภาคหนึ่งอะเหรอ
ที่มันเป็น
สตีเวนสันไม่ใช่
ที่เขาเป็นคนตัดน้ำแข็งเขาชื่ออะไรพระเอกอ่ะลืมละ
สตีฟโรเจอร์ป่ะ
ไม่ใช่ชื่ออะไร
สตีฟอฟสตอฟสตีฟอฟ
สตาชื่ออะไรนะคริสตอฟ
สตีฟอฟ คริสตั
คริสตอฟ
แล้วสตีฟโรเจอร์เป็นไง
ขอบคุณมากนะคะเป็นของขวัญวันเกิดที่ถูกใจมากเลยเพราะว่าตอนนี้แบบกำลังบ้าจุ่มไปรู้เปล่าอ่ะวันก่อนไปจุ่มโชคร้ายจุ่มได้แต่ตัวไม่ดีมันแล้วแต่วัน
เออ บางทีก็ได้ตัวซ้ำ
เป็นคอที่สวยสุดของห้างสองทอยแล้วนะ
จริงเหรอจริงแต่ว่ามันดูแบบมันดูมีค่ามันดูมีค่าจริงๆจำได้ว่า
จริงเนี่ย ค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ย
<laughs> ค่าน้ำค่าไฟมีอยู่แล้วจำได้ว่าแต่ละตัวมันไม่แพงนี่ขายจุ่มแยกก็น่าจะประมาณ300กว่าบาทป่ะ
300กว่าบาทใช่แล้วมันดูดีอะมีเนี่ยแพ็กเกจมีโฟมมีอะไรดูดิแล้วมันเป็น snow globe ไง
เออจุ่มแยกอ่ะ ใช่แล้วแบบ glitter สวยมากเนี่ยไม่แล้วตอนแรกอ่ะที่เขาโชว์อ่ะเราไม่เห็น glitter เขาใช่ป่ะนี่เราเพิ่งเห็นว่าเนี่ยดูดิมันเป็นใบไม้เปลี่ยนสีอันไหนสีเขียวนะลูกอันนี้ summer ใช่ไหม
ใช่
เอออะไรแบบเนี้ย
ไม่แล้วแม่ก็ไปดูห้างสองทอยบ่อยๆนะก็ไม่มีมาเลยนะของขาดตลอด
ไม่มีก็ถามตลอดน้องบอกหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
เนี่ยเห็นไหมวันเกิดแม่ได้พอดีเลย
โอ้มีมาเติมตอนวันเกิดพอดีขอบคุณมากหอมลูกทีนึงลูกไม่เกี่ยวใช่ไหมลูกไม่ได้ไปซื้อใช่ไหม
ลูกไม่ได้ไปซื้อแต่ทำเค้กให้
อ๋อจริงๆ
สูตรเต็มๆหูหนูเลย
ไม่เอาแก้มสิเอาแก้มเอาแก้ม <laughs> อ่ะโอเคขอบคุณมากนะคะป๊าป๊า ขอบคุณมากนะคะลูกบ๊ายบาย